လာလေလိလေတပလကတော့တော့ပွဲအဝယ်တက်ဆော့တခိုင်းနော်ကွေလာဝေဒါတဲနိငါရီလားလာထောက်ခူစောဖဲတာချကတော့ခ ুই နာရဲခေစီခွိမနိနော်ဖဲမူဘခိုင်ရဲမူထူးဒရှိခေနာရဲတော့ကခိုင်လားအဟုတ်တယ်တောက်တော့ဘောက်တူနေတာတော့ပွဲကတိလေခွာလာမဲကွာတာကစော อาไว้ได้เตเมลยเอาไว้สอโดวิปตโลปอชชกุฮาวิฮาวิวออเลสวอปุเดกักลมุโคดูเตมไม่บ้าเนาะต่ก็ซอเลมติชนออนไลน์ปพาราทวายไได้ปวเขมือหาพลออากาเสยาขอชีดนุยกาเพลอเอไว้ให้เขาได้เลสิบบบัวตาดึงเนี่ยเกี่ยวได้เลยอาเฮียคนลีเป็นยังไงเนาะสาธอวิทอกเว่าปูตุลกบโชกอ่ะเอเมอ กับเปิดนอดูนอจอเมคขลนอนดอตอตอแล้วโดนตาหมาเสือฟิด่าละอุตเตจิมอดก็จอกิดาวเวลาเวดาไออัดเดอปูรลอปูเวเดาสอบปาพลาเวดาเนาะเปกัเลยกว่าเตเวดาดีเนาะอยู่ตากระสอมัติชนเลเเวดาต่ยากว่านี้นาะคาดรบ เมียนมายัางระอ,อุหนอตเตวดาตะเราะก่าเนี่ยข้ามาเชืเ่อ,อก้าเนี่ยตาดืเลรอก็ไปหย่อนขึ้นไปเนี่ก็ก้หลุดดีเวดานี่เหรอหนะต่าก็สอดสินีขายปาลาราเวดาดีนี่เด็กเก๋ทอกปลาปลาทอกดอกเวซัวแมงยาดีหนอแพ้ลาทอกคือรอคือลาที่โชคขี้ชี้เจ่หนอแพ้เลยตาดื้นอแข็นอยู่ มาเนตาลึทีบอบอเน๋เนาะอ่าเวดาปัวละเครมือหาผลเสร็จพะเน๋เนาะบาตากระเลกระเรทอกเกี่ยวกับลึกขุ่นหน้าไปตารอบินิเสร็จพะดออ่าปัวบะมุบาดาละคือดอสึกกวาเวดาตะอูสาดอเสร็จกล้อเสร็จกัวดอกะยออาสุปินารอพี่เนตารอขุลอกะบาเวดาลีเนาะดอ ปลลคมืเวดาเนี่ยตัอบเนี่ยจะรู้ตนะเนาะกนเสกยาขวชิดมกาแฟลตนอาแอเวดาเลมกทายเนี่ยสกยาคิชิขอกาเนาะแต็อยารรูลา มาเกิดไทยเนาะพุที่ปลอดภัยชั่วคราวตาอุสเดินล่อตะโจตะล่อละวอเล่พบพระจังรักต่างเนาะดอเลอตาอุบกุ้มมือชายเนาะคริกจะมือใชยอาวดาเน่ยเยชิดเดอคือกาดอตาล้อลวอเล่เน่อาวดาเน่เคลเล็คเชนิสก์กาตาล้อตดลุนิเตวดาเนาะเคลเล็คเชนิสกยาดอขวชีนุยกาเน่ อาเวดาใครเนี่ยปละอุวต่อีเวดาเนี่ยแต่ก็ยากไคิชิลุกะเนาะอาเวด้ากูขอกว่าเวดาตาลอติลอเชตาวีเนาะดีสุดละอาอุลตาสันเหนือพ่อคู่เนาะตาลอติลอเชตไม่อุดเเวกเกกีวเวดานี่หรอปวะล้วอาเอ็ดดอกเกี่ยวสิ่งาเนี่ยตาเปลี่ยวอักขเวลากกะเกี่กว่าเกยฮิกอ่ะดือดรอดาอุดตาสุตาเบลตาบุตาบัวอุดาโกเดือดวูปละ ตากก็เปนหัวเนาะบาโยบาบัวดักคนนี่หลอเนาะตั้งซ้อนนี่กวยกระดบเมเมลาตาอยู่ตาคือกระยาดอเดทีก็อะคํายุสุนี่นะเนาะสุละโอเลทีเชกอเชตุลุนี่อะไขเทวดาปกวาละตาองค์สาดิบวยบัวบัวเวดานี่หลออะไขเนี่ยบาเวชัวกระตนละอะตั่นหนอละบราสุกูเวละตะละตะล้อตอตอลาลุเวสิผา doctor อั่วกว่าเวเน็ตตียีบาเนตาอะเวตตุลิกะเก้ดอกกระดากระดอเวดานี่หลอเนาะอยู่ตากระซออยู่อสึตากระซอคาม่าเชดอกกวยเวดาดินี่อะโคตาเนเนาะตาลอดอโหดึเดบลูดอโดยเมอู้ฟรีบาลออุ่นผาเดว่าเคยมั่วหลออูเจลอผุผาดออูเจเนาะอะเวดาตากว่าเดเบดอตายายาคอมพิวเตอร์อูบามาจะลอคอมพิวเตอร์กว้างแบลดิเจนตาอะนี่ติชิชิต้อปู คอมเมือตึลบานโดเมโดเนลญาตะซอเมกะบาคอมเมือกวาเวร่าคอมพิวเตอร์จอยี่เดเลอะเดเลโฮซันเนเกทอกีพาลีพาลีเลตะป่าเมโดบาพาลบาบาเนมากะดอตะมีร่อญ่าปุการอกะดอเจเนาะตะปุกามือตะยู่เนาะเนาะกะดอเปถะเกซัวบ้าเซโกปัวลาดอปัวลาอะเครคาดูเจพะดอโพเดนดิปูดิจอโพดอตะโมตาเฉอเนาะ เอาเวด้าตัวบ้ารมมันคึกคกบ้าซานาเก๋น่าเปิดอกสคือเวด้าเลยกันยอมาเน่เก็บอย่าอัตลาตเลบินอดอกสก็ดอกบัวเลยอกเล่เาล่มอกเกอเมื่อเห็ดอกเลต่าพวกมือใช้เมื่อห็เนาดูกกันดดอกคนนหแล้วเรยดูวั le <an> <se> avait <ated> <an> fait tout le hisso qua mère reclasse recler <ated> veut dans le pourrait remy haplot définitive o ba o ba veut da les plus par les plus que chatapine ne tatwa ga ba no tatwa ga ba de ko mi ba khle ba les signa no oueda mais le avait <ated> sapra tu tout le ou ba de khlu ba quan le mais titre blo dans avait ne recle dans le torda chouda ou li siko la ka po ta ga di เอาเวนะอบีเวรคือสิกกว่าดอดูคตรวกครมอล้วคือเดต้าพืตระเต้าพูตับกาสี้าอาเวสิเวดคืออตเอฮอกคูัอตเอสูบเวลาไอ้คืนมือหาผลสิ้าแต่ละซึมมาสิฟ้าจะเลอกลอบ่ดอเวนาะแลก็ดูในเกลือทุ่ดอย่าต่ออับสาสิ้าสวาลาสากะหน่รก็บาตาสากะหน่ร้เนาะสิบหกสุดมา สิบลูกเขนี่่ดดอกเวลาเขมหับหลอก็ลดดมมือเนหอยากโชว์กเกซือออก็ดอกสิบลูกเกดอกเวก็กะเดเนาะเลาอไรตารดุดอกนับปตาอุสาเขเลก็เช่ดอกทีเกีาเวลาสมุดุาะเนาะก็สิดีกเคสิเกียบอเมื่อเวลาตาเป็นหนอละอากิดุมาเราเป็นไม่กว่ากยูยสุใครเอาเว้นานในก่เวได เขียนอยู่สื่หรอยอยู่สือโดก่ตนั่นนี่เลยไปอยู่สืหรือ,อว่าเอาไว้ไเมตตาเมตตาต่อหล,ลาาับพรเทอไวลได้โดดตากระตูเลยที่เชก็เชอเลยบหาหน้าหงุิดว่าอยู่สืกเป็นเมตตาโลโลเจคีตาเมตโดเลยเนว่าบ้ากันยังเลยนี่หรอนอว่าชัวเครเลยท้อเลยท้อเปลีดยตาอยู่ยอะปากเกดอ